จากคลิปที่แล้วนะครับ อี พี ที่แล้วนะครับ รหัสผมก็โดนแบนไปนะครับ ตอนนี้ก็ผมก็ได้เอารหัสนั้นแหละครับที่จาก อี พี ที่แล้วนะครับ มาฟาร์มให้มันไปโลกสามได้นะครับ <coughs> ซึ่งพอผมไปโลกสามนั่นแหละ มันก็มีอะไรหลายอย่างให้ผมทำเลยนะครับ มันหลายอย่างจริงๆนะ เดี๋ยวไปหนึ่ง มันมีหลายอย่างจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นการ เอ่อ การล่าบอส elite การทำดาบเอ็นมะ การล่าบอสดิวมะ การ โอ้นั่นแหละครับมันหลายอย่าง อันนี้ อี พี นี้ผมก็ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะมาทำอะไรดี อืม เดี๋ยวขอหา อันนี้ผมก็จะมา ทำอะไรดีวะทุกคน คิดไม่ออก <coughs> หยอกเล่นจริงๆผมคิดออก แค่ผมแกล้งคนนั้นแหละ ไม่มีอะไรทำ วันนี้สิ่งที่ผมจะมาสอนทำก็คือ จะมาสอนทำ เอ่อ ดาบมิสไนท์เบดแล้วก็ ปืนที่เรือผี แล้วก็หน้ากากที่มัน หน้ากากเรือผี แล้วก็เผากูนครับ ว่ามันทำยังไงได้รับยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกก็ เราจะต้องมีเลเวลหนึ่งพันก่อนนะ ย้ำว่าหนึ่งพันนะ ถึงเราจะเข้าเรือผีได้ ถ้าเราเลเวลต่ำกว่าหนึ่งพันคือเราไม่สามารถที่จะเข้าเรือผีได้ เรือผีของมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ คือวันนี้ถ้าเสียงผมแปลกๆก็ขออภัยด้วยนะครับ เพิ่งตื่น อืม ตื่นปุ๊บอัดคลิปเลยนะครับ เพราะว่า คลิปผมเนี่ยมันนานๆทีจะมาครั้งนะครับ นานๆทีจริงๆนะ ให้เรามาตรงนี้นะครับ ถ้าเราขึ้นมาปุ๊บ ทุกคน คือตรงนี้นะครับ มันจะเป็นจุดขายฮาคิสี่หนึ่งจุดนะครับ แล้วทุกคนเห็น monster ตรงนี้ไหมเนี่ยเสื้อสีน้ำเงินนะครับ ถ้าทุกคนฆ่ามันพร้อมกับรับ quest หรือว่าไม่รับ quest นะครับ มันจะ drop ไอ โอกาส drop ตัวละกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้แต่มันจะ drop ไอเขียวๆนะ เนี่ยมันจะ drop ไอนี่นะ มันมีโอกาส drop แค่ตัวละหนึ่งหนึ่งอันนะครับ มันมีโอกาสว่าจะ drop หรือไม่ drop แล้วถ้าโอกาสนั้นมันโอกาสที่ drop มันก็จะ drop แค่หนึ่งอันนะครับ มันไม่เหมือนโบนะที่แบบโบน่ะมันก็จะสุ่มเหมือนกันนะครับ ว่าตัวไหนมันจะได้หรือไม่ได้อะแต่ถ้าตัวนั้นได้อะมันก็อาจจะสุ่มอีกว่าจะได้จะได้ตัวละหนึ่งถึงหรือว่าสี่นะครับ จะได้หนึ่งถึงสี่นะโบนถ้าใครฟาร์มโบนจะรู้ดีนะ มอนทุกตัวที่อยู่บนเรือผีเนี่ยเราตีแล้วมันได้ไอ้นี่หมดเลยนะ ไอ้เขียวๆอะ ตีแล้วมันได้เขียวๆหมดเลยนะครับ แต่เนี่ยคือผมตีแล้วมันไม่ได้เพราะผมเกลือ ตัวนี้นะมันก็จะเป็น เอ็น พี ซี ที่ขายปืนนะครับ เนี่ยปืนที่ผมหมายถึงนะ ที่ไหนวะ เนี่ยปืนนี้ ชื่อเอ่อ อะไรวะบิสซาร์ดเฮ้ยอ่านไม่ออกนั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของปืนนะครับ ซื้อจากไอตัวนี้เลยนะครับ ใช้ยี่สิบห้าแท่งเขียวนะครับ อันนี้ผมซื้อไปแล้วไงมันก็เลยไม่ได้ขึ้นราคา ใช้ยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าอัน ขอเรียกว่าแท่นเขียวนะครับ มันก็จะเป็นกระสุนสีน้ำเงินนี้เลยนะ ส่วน skill เนี่ยผมจะขอไม่รีวิวนะเพราะว่า มันมันมันฟาร์มยากอะปืนนะทุกคนคงเข้าใจกันดี ส่วนดาบ Beast Knight Blade เนี่ยมันจะขายอยู่ห้องนี้นะครับ เออใช้ประมาณหนึ่งร้อยแท่นเขียวนะครับ มันอาจจะดูเยอะนะแต่มันไม่เยอะเลยถ้าคุณฟาร์มจริงๆอะ ดาบ Beast Knight Blade ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลยนะ อ่ะ เนี่ยหน้าตาของดาบ Beast Knight Blade นะ อ่านี่ผมผมก็จะมารีวิว skill ดาบนะครับ skill ที่หนึ่งนะครับถ้ากดครั้งจะเป็นพันนี้นะ เอ้ย เอาเฮ้ย อันนี้หน้าตานะครับ อ่ะ อันนี้รีวิวคร่าวๆนะครับ skill ที่สองนะครับ อืม นี่นะครับ รีวิวคร่าวๆอย่าไปจริงจัง <coughs> ส่วนต่อเออใช่เกือบลืม ส่วนต่อไปนะครับมันจะเป็นการซื้อหน้ากาก <coughs> หน้ากากจะขายตรงนี้นะ มันจะใช้ ใช้ ประมาณห้าสิบแท่นเขียวนะครับ เนี่ยหน้ากากจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ นี่เลยหน้ากากมีฟันด้วยแต่ตอนนี้คือเครื่องผมมันค้างไง ส่วนเผ่ากูลเราจะต้องฆ่าบอสเรือผี บอสเนี่ยมันจะเกิดทุกๆทุกๆหนึ่งชั่วโมงตอนเที่ยงคืนนะครับจะเกิดตรงนี้เลยนะมันจะขึ้นเป็น raid boss นะครับ มันจะมีโอกาส drop แท่นไฟนะครับแล้วก็ drop ไอแท่นเขียวบอสละสิบอันนะครับ ถ้าเรา drop ไอคบเพลิงไฟสีฟ้าแล้วให้เรามาตรงนี้นะ มาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ มันจะขายเป็นเผ่ากลูนนะครับ จะขายเป็นเผ่ากูลเผ่ากูลก็จะเป็นเผ่าที่มันอ่ะเอาง่ายๆนะคือคำว่ากูลอะแปลเป็นไทยมันจะแปลว่าปอบอืม ก็เหมือนผีปอบนั่นแหละ ข้อความหมายเดียวกันนั่นแหละ เฮ้ย อันนี้ผมก็จะเป็นของทั้งหมดที่อยู่บนเรือผีนะครับ คือผมคิดว่าเผ่ากูลนะมันน่าจะมันน่าจะได้ยากสุดแล้ว โอเค ส่วนคลิปนี้ก็ น่าจะมีแค่นี้เดี๋ยวพาไปดูอย่างอื่นต่อครับ โอเควันนี้ผมก็จะมาบอกจุดเกิดผลปีศาจทั้งหมดใน Kingdom of Rose นะครับ จุดจุดเกิดแรกนะถ้าเรามาโลกสองครั้งแรกปุ๊บเราจะมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมให้ทุกคนเดินทางออกมาเลย มาประมาณตรงมอนเลเวลเจ็ดร้อยทางนี้ จะมีจุดเกิดผลปีศาจเลยหนึ่งอยู่หนึ่งจุดนะครับ ตรงนี้ นี่เลยนะครับ ผมเคยเจอเป็นผลสายฟ้าเกิดด้วยนะแต่ตอนนั้นคือผมไม่ได้อัดคลิปไว้ไง จุดต่อไปจะอยู่หลังโคลอสเซียม มาตรงนี้นะครับ จะมาตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้จะเกิดเป็นหนึ่งจุดนะเพราะตรงนี้ผมเคยเจอผล spider เกิดด้วยนะ อืม ผลดีๆเท่านั้นแหละที่ผมเคยเจอเกิดอะ ผมขี้โม้ ไม่ได้โม้นะ อันนี้มันเรื่องจริงนะ แต่ส่วนใหญ่ผมก็จะเกลือ จุดเกิดอีกหนึ่งจุดนะ มันก็จะเกิด อืม ตรง ประมาณแถวๆเนี้ย อืม แถวๆตรงต้นมาต้นนี้นะครับ ตรงนี้ผมเคยเจอเป็นผลเลิฟเกิดด้วยนะ อันนี้ผมไม่ได้โม้นะ พูดเรื่องจริง ส่วนจุดเกิดต่อไปนะ มันก็จะอยู่ตรงนี้นะ อืม ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ เคยเจอเป็นผลสายฟ้าเกิด ทุกคนอาจจะคิดว่าผมโม้ใช่ไหม แต่ผมไม่ได้โม้นะ เรื่องจริง ตรงนี้แหละถึงคาวเกลือแล้ว ตรงนี้ผมเคยเจอเป็นผลสปริงเกิดนะ มันจะเกิดตรงนี้หนึ่งจุด แล้วก็จะมีอีกหนึ่งจุดที่อยู่ตรงนู้นนะครับ อ่ะ อันนี้แนะนำนิดหน่อยนะครับ ถ้าเราขึ้นไปข้างบนนี้นะ เราจะเจอกับ แฟรงกี้นะ มันจะขายเป็นเรือ เรืออะไรไม่รู้นะ มันจะขายเป็นเรือนะในราคา หนึ่งพันห้าร้อย แฟตมินนะครับ อ่ะ มันจะเกิดประมาณตรงนี้หนึ่งจุดนะครับ เป็นหนึ่งนะครับ เออ มันจะเกิดเป็นตรงนี้หนึ่งจุดนะครับ โอ้ย เสียวฟัน แล้วก็จะเกิดตรงนี้หนึ่งจุดนะครับ เกิดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมเคยเจอเป็นผลบาเรียเกิด ตรงนู้นอ่ะ ผมไม่เคยเจอเกิดนะ แต่คนเห็นเขาบอกกันว่ามันเกิดหนึ่งจุด ต่อไปก็จะเป็นการบอกผลเกิดที่ Green Zone Green Zone เนี่ยผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบเลยนะ เพราะว่ามันมันรกตา แต่ผมก็ทนเก็บเลเวลมาเพราะนั้นแหละ ขืน โอ้ยสะท้อนแม่งอยู่ได้ ผมไม่รู้ว่าตรงนี้มันผลเกิดหรือเปล่านะ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเกิดอยู่หนึ่งจุดอะ แต่ตรงเนี้ย ตรงนี้คือมันเกิดนะ มันเกิดอยู่หนึ่งจุด ผมเคยเจอเป็นผลผีเกิด ส่วนตัวนี้ผมว่ามันก็จะเกิดอีกหนึ่งจุด ตัวนี้ผมเคยเจอเป็นผลไฟเกิด Green Zone เนี่ยมันเวลาผลเกิดมันไม่ค่อยจะให้ผลของดีๆหรอก ให้แต่ของเกลือๆ ส่วนตัวนั้นก็จะเกิดอยู่หนึ่งจุดนะครับ หนึ่ง จุด เนี่ย มันจะ เอาเอาเอา เรียบร้อย เปิดโปรเรียบร้อย อันนี้ก็จะเกิดหนึ่งจุดนะ ผมเคยเจอมัน ผล dark เกิดนะ อ่ะ ต่อไปผมขอข้ามฆ่าบอสฟูจิก่อนนะครับ โอ้ ผมตีเป็น บอสวิตที่เสร็จแล้วนะ มัน มันก็ drop ไอ มัน drop เป็นหินให้ผมนะ หินเนี่ยมันเอาไปตีดาบ ตีบวกดาบกราวิสตี้เคนนะครับ เมื่อกี้ก็โรงงานเกิดนะ แต่ผมไม่ไม่ได้ตีหรอกขี้เกียจ ถึงไปเครื่องผมก็แหลก ต่อไปจะเป็นการบอกผลเกิดที่เกาะเซโนแบทเทิลนะครับ อืม เรียบร้อย เรียบร้อย จากนั้นก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ บาย